ในคลิปนี้ผมจะทำการเปลี่ยนอาชีพหมอฝ่ายอธรรมคลาสสี่ตีบอสทั้งหมด ห้าสิบ ตัว ตั๋ว quest เปลี่ยนอาชีพจะ drop หรือเปล่า สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับ Gentvgame แล้วก็อยู่กับเกม Yulgang ยุทธภพเลือดใหม่นะตอนนี้ผมก็เล่นตัวหมอมาเลเวลแปดสิบสองไปที่เรียบร้อยนะครับจริงๆเนี่ยเลเวลแปดสิบนะผมใช้เวลาเดินทางมาสิบสองวันกันเลยทีเดียวนะถึงจะเลเวลแปดสิบนะตอนนี้ก็จะทำการเปลี่ยนอาชีพเป็นคลาสสี่นะฮะผมจะตีบอสทั้งหมดเนี่ยห้าสิบตัวนะตีแม่งไปงั้นแหละดูดิ quest มันจะตกให้ผมไหม ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วไปกันเลยนะ quest แรกก็ไปหาประมุขพรรคอสรพิษนะเราก็จะทำการ warp ไป เรา warp มาพรรคอสรพิษแล้วก็จะคุยกับประมุขนะเป็น quest แรก ต่อมาก็จะเป็น quest คุยกับ เอ็น พี ซี นะ เสร็จไป ต่อมา quest ที่สามนะฮะก็จะไปคุยกับ เอ็น พี ซี อีกเช่นเดิมนะฮะ ต่อไป quest ที่สี่ อันนี้รู้สึกจะเป็นการไปคุยนอกถ้ำแล้วเรา warp ไปก็ได้นะ มันเสียเวลาวิ่ง โอเค ต่อไปก็ไปประมุขพรรคสามานนะ ต่อไปก็จะไปคุยนอกพรรคสามานนะ เอ็น พี ซี ตัวนี้ก็จะอยู่ข้างนอกค่อนข้างที่จะไกลนะ แนะนำใช้ยัน warp ดีกว่านะ ง่ายดี ปกติผมจะ bug อยู่ใต้บันไดนะ ตอนนี้ ไม่ไม่อยู่ใต้บันไดแล้วนะ ต่อไปก็ไปพักสามานต่อนะ เราก็จะใช้ยัน warp ไปนะ รู้สึกจะเน้นคุยกับ เอ็น พี ซี เป็นหลักนะ เพื่อนๆก็ใช้ step ตามผมได้นะ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยจะสิ้นเปลืองทรัพยากรเท่าไหร่นะ ต่อไปไปพักสรพิษนะ เราก็จะทำการใช้ยัน warp ไปนะ มันอยู่ข้างๆกันทำไมไม่คุยกันเองวะ โอเคนะ ต่อไปเราก็จะไป นอกพักอสรพิษนะ ก็จะใช้ก็จะใช้ยันย้ายนะ ต่อมาไปตี monster นะ กระบี่อสูรโลหิตนะ เราก็ warp ไป มีคนเวลอยู่นะในนี้ เดี๋ยวเราก็จะย้ายไปเส้นสอง ด้วยลำพังผมตีได้อยู่แล้วนะ ผมใส่ชุดหกสิบนะ หกสิบทั้งตัวเลย เวลแบบ <laughs> เวลแบบสบายสบาย ชิวๆไปตรงนี้ ตีมอน ตีทีละสองเป้านะฮะ damage ก็ แรงอยู่ ไม่ได้ขี้กาก ผมก็ทำไม้หมอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไม้หมอสเปคนี้นะ รอเปลี่ยนคลาสสี่ปุ๊บใส่เลย แต่ว่ายังไม่ได้ยัด ยังไม่ได้เข้าสิงนะ เหลือเข้าสิงอย่างเดียว ตอนนี้ก็ตกมาแล้วนะ สี่อันนะ เหลืออีกหกอัน ตอนนี้ quest ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะ เราก็จะ warp ไปพักอสรพิษนะ quest ต่อไปคืออะไร คุยกับคุยกับ เอ็น พี ซี ต่อนะ quest ต่อไป ก็ยังคุยกับ เอ็น พี ซี เหมือนเดิมนะ เสร็จแล้วต่อไปไปหาเท่าลูกคิดที่พักฮอนบันนะ แล้วก็ warp ไปที่ฮอนบันเลย ตอนนี้ก็เดินทางมา สิบสี่ quest แล้ว ทั้งหมด สามสิบหก quest นะ แล้วก็ไปพักสามานต่อ ไปคุยกับไอ้อ้วนนะ ต่อไปก็คุยกับประมุข ต่อไปก็ไปหา นอกพักสามานนะ ตัวนี้ก็แนะนำให้ใช้ยันย้ายนะฮะ อยู่ใต้ดินเหมือนเดิมนะ ผมก็ลงมาใต้ดินเรียบร้อย ต่อไปก็กลับไปพักอสรพิษนะฮะ ต่อไปนะเราก็จะไปตีนักสู้อสูรโลหิต และพ่อมด อสูรโลหิตนะฮะ เราก็ใช้ยันย้ายไปเลย ตีอย่างละสิบชิ้นนะ สิ่งที่จะทำให้เพื่อนๆเร่งเวลนะ เมื่อเพื่อนๆเลเวลหกสิบพยายามหาอาจารย์นะ แล้วก็เพื่อนๆก็พยายามเวลมาเรื่อยๆ สายฟรีก็ทำได้นะ เพื่อนพยายามเวลมาเรื่อยๆนะ แล้วก็ลองดูนะ พยายามทำ quest ทำอะไรให้มันครบทุกวัน มันจะมีลงตีบอสอยู่ประมาณ สามวัน แล้วก็ตีบอสเจ็ดสิบห้านะ นอก map เนาะ ถ้าเพื่อนๆทำสาม quest เนี้ยแป๊บเดียวนะ กระโดดจากหกสิบเป็นเจ็ดสิบแบบแป๊บเดียวอะ แป๊บเดียวจริงๆผมบอกเลย สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะ ที่กำลังจะ run เข้าวงการนะ ก็ลองดูนะ ก็เป็นเกมที่สนุกอยู่นะ ตี monster มันๆนะ โอเคครับ ผมก็เก็บนักสู้อสูรโลหิตครบเรียบร้อยต่อไปไปพ่อมดนะ อยู่ใกล้ๆกันเลยนะ เราก็จะเอาตรงนี้แหละ เห็นอาชีพดาบแล้วก็อิจฉาเขานะ เขาตีหมูนะ เขาตีทีละห้าเป้าหกเป้านะ เราตีทีละสองเป้า แต่เราจะตีแรงกว่าเขานะ ผมตี monster ผมก็ใช้ท่าเจ็ดเจ็ดนะ เป็นท่าตีธรรมดานะ ไม่ได้เอา combo ออกมาใช้นะครับ เพราะว่ายังเปิด combo ไม่ได้ ยังไต่หอไม่ได้นะ ผมต้องมีเซตความดีหนึ่งก่อน ตอนนี้เก็บความดีครบ หมื่นห้าพัน ละ เดี๋ยวรอไปซื้อเอานะ แล้วมันจะต้องเปลี่ยนคลาสสี่ก่อนนะ ถึงจะเข้าไปทะเลข้ามเซิร์ฟเวอร์ได้นะ quest ก็ครบไปที่เรียบร้อยนะ ต่อไปก็จะไปส่ง quest ที่พักอสรพิษนะ ก็ใช้ยัน warp ไปเลย คุยกับ เอ็น พี ซี เหมือนเดิมนะ ต่อไปนะก็จะไปตีกระบี่อสูรโลหิตนะ เราก็จะใช้ยันย้ายไปอีกเช่นเดิม นี่มีคนเขาตีอยู่เราไม่ตีนะ quest นี้เก็บเร็วนะครับ เก็บแค่ห้าชิ้นเอง พยายามตีไปอีกนิดนึงฮะ เปลี่ยนคลาสสี่ไม่ยาก มันจะยากตรงหาตั๋วเปลี่ยนอาชีพเนี่ยแหละ ผมก็มีดองตั๋วมานะ มีอยู่ประมาณ สิบสาม ใบนะ เดี๋ยวจะตีนอก map ด้วย เดี๋ยวน่าจะอัดตั๋วธรรมดาให้หมดก่อน ใน dungeon ตีบอสส่วนตัวเดี๋ยวผมจะลองดูนะว่ามันจะตกหรือเปล่า ต่อไปก็ ต่อไปนะเราก็จะไปเก็บนักสู้อสูรโลหิตนะ อยู่ใกล้ๆกัน วิ่งแป๊บเดียวนะ แล้วก็ตีตรงนี้เราเอากองเดียว ยังไงเราก็ตีทีละสองเป้าอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปสองกองนะ ผมไม่ได้ตั้งเก็บของไว้นะ ถ้าเผื่อว่าเห็นของมันตกเนี่ย เพราะว่าผมไม่ได้เติมบัตรอะไรมาเลยนะ ของส่วนใหญ่ผมจะให้ตัวดาบกับตัวดาบทำให้นะ ต่อไปก็จะไปเก็บพ่อมดอสูรโลหิตนะ ไอเสื้อแดงๆข้างหน้าเนี่ย ใกล้ๆกันหมดเลยนะ เราก็ยืนตรงนี้ สำหรับเพื่อนๆที่ชุดไม่ได้พลังป้องกันโหดก็ยืนริมๆนี้ก็ได้นะนี่ ตรงนี้ก็ได้นี่ ก็จะโดนม่อนลุมน้อยหน่อยนะ พยายามเลี่ยงบอส elite นะ ตีแต่ monster ธรรมดานะ เพราะเราไม่ได้จะมาเวลนะ เราต้องการที่จะเก็บ quest ให้มันเร่งด่วน ตีมอนปกติก็ได้ ตอนนี้ผมก็เดินทางมา ยี่สิบห้า quest แล้วนะฮะโอเค ต่อไปก็จะไปเก็บสาวใช้เลือด สาวใช้เลือดอสูรนะฮะ อยู่ตรงนี้เลยนะ ก็ถ้าใครพลังป้องกันไม่เยอะก็ยืนแบบผมก็ได้ ยืนประมาณมุมเนี้ยครับ วาร์ปมาก็เนี่ยยืนตรงนี้เลย รอมอนวิ่งมาหานะฮะ ของตกง่ายอยู่แล้ว โอเคนะ ตอนนี้ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยนะ เราก็จะไปพักอสรพิษ วาร์ปไป ส่ง quest นะ แล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี ต่อ แล้วก็ไปเอาเศษผ้าหนึ่งชิ้นจาก เอ็น พี ซี นะ ต่อไปครับ พ่อค้าอาวุธนะ ต่อไปก็ไปคุยกับประมุข พักฮอนวันนะ เราจะวาร์ปไป พักฮอนวัน ต่อไปก็จะไปพักอสรพิษนะ จบหรือยัง ตอนนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะ อันนี้นะเขาบอกว่า drop จาก dungeon ส่วนตัวนะ มอนเลเวล แปดสิบถึงเก้าสิบ นะ เดี๋ยวผมจะลองลงดูนะสำหรับ บอสส่วนตัว ผมมีตั๋วอยู่ประมาณ สิบสาม ใบนะ เอาลองมาท้าทายอำนาจมืดดูว่ามันจะตกไหม แปดสิบ ใช่ไหม ผมตี แปดสิบ เดี๋ยว เอาง่ายๆนะ ตัวที่หนึ่งก็จบไปนะ เมื่อเพื่อนๆไม่มีบัตรนะ เพื่อนๆก็จะต้อง ก้มๆเงยๆแบบนี้นะ ไปตัวที่สองนะ ผมขี้เกียจลุกๆก้มๆแล้วผมซื้อบัตรเดี๋ยว ซื้อนี้ได้นะเพื่อนๆ มาที่เหรียญยุทธนะ แล้วเพื่อนก็ซื้อบัตรนี้ประมาณ สี่หมื่น นะ เพื่อนก็ซื้อมาเลย แล้วกดใช้เลย มันอยู่ได้สามวันนะ ก็โอเคอยู่ เราจะได้ไม่ต้องก้มๆเงยๆ ไปตัวที่สาม โอเค เร็วขึ้นเยอะนะ ต่อไปตัวที่สี่นะ เดี๋ยวผมจะตีประมาณสิบตัวนะบอสในดันเจียน อันนี้ตัวที่สี่นะ ตัวที่สี่ไม่มีวี่แววนะ ต่อไปตัวที่ห้าต่อเลย ไม่ตกนะ ตัวที่หกต่อ ตัวที่หกก็ไม่ตกนะ ตัวที่เจ็ด ไม่มีวี่แววนะ ตัวที่แปด ก็จบตัวที่แปดไปนะ ก็ยังไม่ได้อีกเหมือนเดิมนะ ตัวที่เก้า ไม่ตกนะ ตัวที่สิบ ไป ตัวที่สิบไว้ ตัวที่สิบก็ไม่ตกนะ เดี๋ยวผมจะไปที่ทะเลแดนใต้นะ ก็ ถ้าตัวหมอลำพังอาจจะตียากเดี๋ยวผมจะเอาตัว หลักไปแบกนะ เอาตัวดาบไปแบกเนาะ ตีแล้วให้เขาลาดให้หมอลาด มันน่าจะทำให้ quest มันน่าจะทำให้ เสร็จเร็วขึ้น ตอนนี้ผมก็ให้ตัวดาบช่วยตีนะ ก็เดี๋ยวรอให้ใกล้ตายแล้วก็จะให้ตัวดาบย้ายไปแนวสองนะ เป็นทริคนะ สำหรับเพื่อนๆที่มีตัวหลักอยู่ก็ให้ตัวหลักช่วยฟาร์มก็ได้นะ ตีให้เลือดเหลือสัก ห้าหมื่นนะ ตัวดาบผมก็ใส่ทลายนะ โอเคนะก็เหลือประมาณเท่านี้นะเดี๋ยวจะย้ายไปเส้นสองต่อนะ ก็เดี๋ยวให้หมอหญิงมาปิดจ็อบนะฮะ โอเคให้หมอหญิงปิดจ็อบ เรียบร้อยนะ ตกไหมไม่มีตกนะ ไม่ตกมาตัวที่หนึ่งไปผ่านไป ประมาณตัวที่สอง หมอหญิงวาร์ปตามมานะ ช่วยตีด้วยก็ได้จะได้เร็ว damage ไม่ได้ไก่กาอาเล่นะฮะก็ตีได้อยู่ โอเคนะ ไปเส้นสามต่อนะ ตกไหมไม่ตกนะ เพื่อนๆก็ใช้ทริคแบบผมก็ได้นะก็ อยู่ตรงที่บอสที่หนึ่งแล้วก็เวียนไปอย่างเงี้ยฮะ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาวิ่งนะ โดนไม่แรงนะโดนทีละเจ็ดร้อยนะปั๊มยาทันอยู่แล้วถ้าโดนไม่เกินพันโอเค เดินทางสู่ตัวที่สามครับ <coughs> เดินทางสู่ตัวที่สามครับ ก็เดินทางสู่ตัวที่สาม ตกไหม ไม่ตกนะ ตัวที่สามไม่ตก ต่อมาตัวที่สี่ เดี๋ยวต่อไปผมจะไปทัวร์พักอสรพิษนะ ก็ไปแมปธรรมดา ดูนี่มันมีจริงไหม มีจริงไหมวะ เหนื่อยใจ ตัวที่สี่นะต่อไปก็ไปตัวที่ห้ากันเลยนะตัวหมอนี่วาร์ปไปได้ตัวดาบวาร์ปไปไม่ได้นะ มาเจออยู่นี่นะ รอบนอกนะ หมอยืนได้อยู่แล้วนะ อันนี้ยังไม่มีอันตรายนะก็วาร์ปไม่ต้องวิ่งมานะก็วาร์ปแล้วก็อยู่ที่เดิมเลย อันนี้น่าจะง่ายหน่อยนะเพราะมีอยู่ประมาณโอ้มีแปดเส้นนะได้อยู่แปดตัวเลยอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ห้านะ ตัวที่ห้าตกเปล่า ปึ๊บ เก็บมาปึ๊บ ไม่มีนะ ตัวที่ห้าก็ไม่ตกนะ ตัวที่หกก็จบลงไปนะ ตัวที่หกก็จบลงไปนะ ไลวี่แววนะ ตัวที่เจ็ดต่อ ตัวที่เจ็ดจะตกไหม ตัวที่เจ็ด มันชอบเลขเจ็ด เลขเจ็ด ไม่ตกนะ ต่อไปแปด มาดูนะว่าตัวที่แปดจะตกหรือเปล่านะ ตัวที่แปด ไม่ตกนะ ไปตัวที่เก้าต่อ ตอนนี้ก็อยู่กับตัวที่เก้านะ ไม่รู้มันจะตกหรือเปล่านะ ผมก็ตั้งไว้ว่าประมาณสัก ห้าสิบตัวนะ อีกใจนึงก็ขี้เกียจแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มขี้เกียจ ซื้อแม่งเลยจบ เดี๋ยวลองตีดูว่ามันยังมีบอสให้เราตีลองดูสัก อีกไม่กี่ตัวนะ damage เร็วอยู่ มันเป็น challenge ที่แบบว่าต้องมานั่งเฝ้าอ่ะ ผมจะทำไม่ได้นะ ห้าสิบตัว ถ้าไม่ตกก็ซื้อแค่นั้นแหละ ลองดู ตัวที่เก้า มาเด้ ตกมาเด้เฮ้ย ก็ไม่ตกนะ แม่งไม่ตก ไอตัวที่สิบแล้วเนี่ย ไอตัวที่สิบ สิบนี้แม่งต้องตกแล้วล่ะ มันเป็นตัวเลขสิบเนี่ย ระบบมันน่าจะเห็นแล้วหมอตัวนี้แม่งตีมาสิบตัวแล้ว ส่งให้แม่งหน่อย ลองนึกสภาพถ้าไม่มีตัวมาแบกเนี่ย ผมว่าเหนื่อยอ่ะ ยอมอ่ะ ตัวที่สิบต้องมาแล้วล่ะ มาเถอะ มาดิ ไม่มานะฮะ ไปสิบเอ็ดต่อเว้ย จะตกไหมตัวที่สิบเอ็ดเนี่ย ตกให้กูเถอะโว้ย ตกไหม ไม่มีนะ ไปสิบสองต่อ พอเขาสิบสองนะตัวสิบสามผมจะไปตีตัวนี้นะจินดาบเดียวตรงนี้นะ ก็ย้ายต่อ ตกเหอะตกให้กูเถอะ ตัวเนี้ย ขอ ตกมาเหอะ แม่งไม่ตก เหี้ย มันไม่ตกนะ ตัวต่อไปนะ อันนี้ก็เป็นตัวที่สิบสามนะสิบสองไม่ตกนะ ตัวสิบสามต่อ มานี่ จังหวะนี้ต้องมาแล้วล่ะ ตกมาดิ ตกมา ตกมาดิเอ้ยตกว่ะเฮ้ยเฮียตกว่ะตัวสิบสามตกนะเพื่อนๆนี่ได้มาแล้วนะ ก็ประหยัดตังค์ไปแปดแปดหยวนเปานะเฮ้ยแม่งตกจริงแม่งมีจริง อยู่ตามนี้เลยนะแม่งตกจริงว่ะ ตอนแรกผมคิดว่าแม่งโม้กันเปล่าวะอย่างเงี้ยสรุปแล้วมันตกจริงครับเพื่อนก็พยายามตีเอาหน่อยนะก็ใช้ตัวแบกแบบผมก็ได้นะผมไปทำการเปลี่ยนอาชีพก่อน ตอนนี้ผมก็อยู่อสรพิษเรียบร้อยนะ เดี๋ยวจะให้มาดูนะ ว่ามันเป็นยังไงหลังจากที่ผมเปลี่ยนอาชีพแล้วผมจะเปลี่ยนทรงผมนะจากทรงผมอบังนะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย เปลี่ยนจากอบัง ส่งนะส่ง quest แล้วสิ ให้กูเปลี่ยนได้แล้วเออ เสร็จเรียบร้อยนะเปลี่ยนจากอบังนะ เอ้ยเฮ้ย หมวกแบบ พี ซี นี่วะ หมวกเนี้ยผมบอกเลยถ้าใส่กับชุดเก้าสิบแม่งเท่ผมทำชุดเก้าสิบไว้เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ผมก็ได้ทำไม้หมอเสร็จแล้วเป็นไม้หมอสายฟรีนะสายฟรีนี้เพื่อนๆก็สามารถไปทำเล่นตามกันได้นะพอใส่ปุ๊บเซตบวกแปดก็ ยานราชันบวกแปดก็เด้งขึ้นมานะ มันอยากจะให้ผมทำบวกแปดไง บอกจ่ายมาสามเจ็ดเก้าแล้วก็ได้หยวนเปาด้วยตัวนี้มันล้อหลอกผมนะมันใช้ผมเติมนะ นี่นะผมก็ใส่ไม้หมอเรียบร้อยไม้หมอตัวนี้นะ ตามนี้เลยนะสำหรับสายฟรีก็ทำได้นะแต่ผมว่าเหนื่อยนะถ้าไม่มีของนะแต่ถ้าเผื่อว่าอยู่ในกิลด์ที่แบบว่ามีเพื่อนช่วยมีอะไรอย่างเงี้ยผมว่าช่วยกันเล่นได้นะแบบเฮ้ยช่วยหน่อยปิดบอสอะไรอย่างเงี้ยนะสรุปว่า เป็นการทดลองที่ลองให้ตัวเล็กเนี่ย ลาดบอสตกนะ แล้วก็มันไม่ใช่ของที่ต้องเก็บนะมันของที่ตีม่อนแล้วก็ได้นะตรงนี้ โอเคนะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ